เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะหลังจากที่ Dragon Nest Red Dragon นะครับยังไม่มีใครที่สามารถพิชิตมันได้เลยนะครับและตอนนี้นะครับเราก็เลยมาโกงนะครับโกงความตายกับ ซี เอ็ม อีกรอบหนึ่งนะฮะโกงจนผ่านเลยนะครับจะผ่านให้ดูว่าเราจะได้อะไรบ้างเราจะเป็นยังไงกันนะครับจะตายกันกี่รอบไปดูกันเลยครับผม
เอาละครับ Final Destination Team พร้อมยังผม ซี เอ็ม หลังจากที่เอ่อเรา เหมือนกับว่ามันยากเกินไปนะครับคนส่งไม่ค่อยมีไม่มีนะครับ ยังยังไม่มีใครผ่านกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมา โกงกว่าโลกิครั้งที่แล้ว <laughs> โกงยิ่งกว่าโลกิ โคตรโกงครับใส่ของเรียบร้อยแล้วจะไม่โชว์นะครับของ จี เอ็ม แค่จะบอกว่าบวก stat ห้าแสนห้าหมื่น
ทุกอย่างด้วย
ถ้าสังเกตเลือดนะครับจะสังเกตได้ว่าครั้งคลิปครั้งที่แล้วนะจะเลือดสองล้านหกกลายเป็นห้าล้าน <laughs> ดูว่าบวก stat มากขนาดไหน สังเกตจากการวิ่งเร็วกว่าสไลด์อีกอะ คิดว่าเราจะตายกันไหมครับผม คุณ ซี เอ็ม ทั้งหลาย
ไม่น่า
ชัวร์ว่าชัวร์
แต่แค่นี้ต้องก่อนต้องเฟิร์สบัตร
เฮ้ยอันนี้เรา โกงยิ่งกว่า อะไรแล้วนะ <laughs> เราควรจะผ่านสิ มา ตัวอะไร โอเค มังกรตัวเดิมนะครับที่เราคุ้นเคยก็จะมีการดึงดาบลงมานะช่วงที่มันเผา ดึงให้ทัน อู้ชิด ดึงดาบยังวะ ยัง ที่สามคนคืออะไร ไปไหนแล้ววะ นี่ดิ ดึงดาบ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  อยู่ไหนสะพานอยู่ไหน
รอด้วย
อุ้ยเชี่ย
ด่าแม่ง ติดเยอะเกิน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ร่วงเลย
speed มันเยอะ <laughs> speed เยอะเกินโดดโคตรไก่
ถอยถอยดีกว่า
แม่ง บางทีของโกงก็ไม่ใช่เครื่องดีนะ
ทำไมนะตาย
โดดโดดข้ามอันนี้ไง โดดลอยฝั่งนู้นเลย
แม่ง
มันคุ้มแรก
บอกแล้วบริษัทของเราเสมอ
รอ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 ตรงนี้ต้องรอเกาะมันหายเนี่ยใช่ไหม จะมีเกาะหายแล้วจัดการโอ้โหดูดิยิงทีละสี่สามสิบล้านนั่นน่ะ โตไวไม่โกงแต่ตอนนี้โตแล้วโกงได้ เฮ้ยเกือบแล้ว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 
จัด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  ชิบหายละ ดูนะครับท่านผู้ชมกระเด็นกระดอนแต่เลือดไม่เลือดไม่ลดคืออะไร ไปแบ็คแค่อีกรอบแล้วโอ้ยยัง <laughs> ว่าแบ็คแค่อีกรอบ โคตรแย่มาแล้วหัวใจ ไอตัวนี้ผมค่อนข้างเกลียดมันชอบกิ้งหิน นั่นไงเอาอีกแล้ว เชี่ยละใบกูด้วยนะ หนึ่งหลอดผ่านไป สองหลอด สามไปดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำอะไรอ่ะมาแล้วอ๋อตีลูกน้องตีลูกน้องไหนชิ้นส่วนอยู่ไหน เชี่ยเชี่ยเชี่ย หืม สามหลอดแล้วครับสามหลอดแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ชิ้นส่วน ผมนี่ไม่อยากโชว์ของให้ดู เอาว่ะ แต่สองพันไปนะครับยังไม่มีใครตายยกเว้นแบ็คแคทตรงนี้ <laughs> เฮ้ยนี่ขนาดเอาของดีมาแล้วนะ
ได้ ยังมีเก้าชีวิตไงต้องใช้ให้คุ้ม
อืม
ใช้เป็นเนสสีแดง
Guardian นี่ก็ต้องระวังไอ้ตัวที่มันต้องเตะลูกน้องออก ไม่งั้นมันจะ
ตาย
ฆาตกรรมหมู่ เอาดิวะ เอาชิบหายละ ขยับไม่ได้ด้วย เตะเตะออกมาเตะออกมา กากอยมันคืออะไรมันคือกากอย เตะมายังเตะมายัง เตะมาลูกน้องลูกน้องเตะมา ลุกสิวะ
อ๋ออีกอันนึงนะอีกอันนึงนะอีกอันนึงอยู่ไหน
อีกอันหนึ่งอันหนึ่งเลย อ่าโพนโพนโพน
ผมว่า
ครบดิมีสองอันไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เออเฮล่าเฮล่าเฮล่า
กลัว
กลัว
ไปอยู่ในวง มันมีอันนึงไม่ทันทันปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรคืออะไร
ทัน
ทันละ
โอ้ย แม่งมาจาก ทุกตัวเลยอะ
คือมันจะมีเวลาแค่ห้าวิใช่ไหมมันจะขึ้นมาตรงกลางหน้าจอ
ใช่ใช่
โหแล้วโคตรแป๊บอ่ะ
ผมตายหมด
ดราก้อนเนสเน่มันคือต้องมีสติ แต่เราก็เราก็ไม่ค่อยมีด้วย จริงๆไม่ค่อยมี ไกลละคุณไกลละคุณ
ชิวเลย
เดี๋ยวพอบอกชิวๆเดี๋ยวกากอยหล่นไปตัวหนึ่ง ค่าผมแรงมากอ่ะสิบล้านมั้งน่ะ โอ้โห
โอ้
ตาย
จะดูว่ามีใครตายเหมือนแบ็คแคทอีกไหม ตัวที่สามผ่านไป Guardian Nest ไม่ใช่ Guardian Nest สิ แล้วก็มาเจอจัสมิน ที่นั่งอยู่ใน Transformer โอ้โอ้ ไม่ต้องทำอะไร อืม เติม hyper อ๋อ เฮ้ยการ์ดการ์ด
เหลือตัว
อยู่ไหนอะ
มา
โอ้โห เฮ้ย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 เข้าไปไม่โอ้ไม่ทัน ถ้ามันเข้าไปเป็นไงระเบิดใช่ไหม
คนที่ปล่อย
อ๋อแต่เราหลบทันนะ อือหือ เชี่ยอะไรวะ กลับด้านเฉย โอเคกลับมาละ ไอตัวจัสมินก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะหรือเปล่า
ก็จริงๆก็ไม่ยาก
ต้องคอยดูที่เขาให้ทัน
ใช่คือมันต้อง ให้ทัน
อืมไม่ยากเพราะเราโกง
งั้นก็ไม่คงไม่มีอะไรยากสำหรับเราถ้าเราโกง
<laughs> เราโกงมาตั้งขนาดนี้ อีโตอยู่ไหน ไปเตะทีสี่สิบล้านมันสี่สิบสี่ล้าน สองรอดสองรอดเชี่ยอะไรวะ
โทษ
เชี่ย ชิบหายละ เฟลหมดเลยเอา
แย่แล้วแย่แล้วตายตาย
อุ้ยเหลือหนึ่ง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 
ตาย ตาย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มันไม่ตายกันนะ
รู้สึกมันจะบังคับให้เหลือหนึ่งมั้ง
ตายไปสอง แย่
เราเป็นพระเราไม่ตายง่าย ขัดขวาง energy
มันต้อง ไฟฟ้า
อ๋อชอบมันก็แค่กระเด็นไม่เป็นไรแต่มันมีบัฟบนหัว บัฟอะไรวะขออ่าน อ่านไม่ได้ด้วยหยอกเลย จัดไป โอ้ชิต โอเคโอเคโอเคยังไงยังไง มันมีเกาะอยู่นี่มันทำไม่ได้ ที่มันยิงอะไรวะเนี่ย
ยิงแบบหลบไม่ได้
ถ้ามันจะโดน
เอาดิวะ โอ้ถ้าเป็นของจริงนี่น่าจะ นานอยู่อะ
ไม่น่าจะถึงตรงนี้ถ้าเป็นของจริง
เฉพาะเราหรือเปล่า คนอื่นเขาอาจจะผ่านตรงนี้ไปแล้ว
แล้วก็มาเจ้าบูชิโดที่ค่อนข้างน่าจะคิดคิดว่ายากสุดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปั๊บก็โบ ปั๊บก็โบ ไหนวะ ไม่ไม่แล้วอะเราตรงนี้เล่นเล่นยังไงนะลืม
หลับกันโดนด่า
ต้องมี ใช่
สลับกันโดนดาบ
ใครก่อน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 
ใครไปก่อนแต่ถอยถอยมาก่อนได้ไหม
เอาก่อนก็ได้แล้ว
ไปไป
นี่เหรอ
ไปซ้อนคนนึง ขึ้นไปขึ้นไป
มันก็ยังเดินได้นี่เวลาเวลาเวลาโดนแล้ว
คนนึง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 ข้ามข้ามข้าม
อ่ะอ่ะนี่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 มาแล้ว
โอ้ทำไมเธอช้าทำไมเธอช้า
ตั้งใจหรือเปล่า
โคตรจงใจอ่ะ
ทำไมตายคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
เหมือนพยายามแบ็คแคทตายเปล่า
นี่ไม่แฟร์เลยนะ
โคตรแย่
ดูเทล่า
เป็นผมนี่กัดลิ้นตัวเอง อยู่ไหนวะ โอ้โหเย็ดเป็ด แล้วจะจะจะระเบิดทั้งจอขนาด จริงๆถ้าผ่านมาได้ก็คงมาตายตอนเนี้ย ยากมาก โอ้ skill แม่งกระเด็นกระดอน ลุกสิ เอ้ย วบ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  โอ้โถ บวกบวก
ไป
ไม่แดก
รอบนี้ไม่โดนท่าไม่ตายมันด้วยเออ
โหดไง
ง่ายเลยอะ
อะไรวะจะจบแล้ว <laughs> บอก โคตรกาก Black Dragon Phantom อุ้ยแล้ว
เดี๋ยวแค่
เฮ้ยทำไมเหลือเจ็ดหลอดแล้วอ่ะ ฮัลโหล เชี่ยไวโคตรไวเลื่อน
ตรงนี้น่าจะเป็นตัว ชิลสุด
ทำไมอ่ะไวอ่ะ
ตายแล้ว
มันมียี่สิบหลอดก็จริงแต่มันเหมือนประมาณสามหลอด โคตรเท่อะ แล้วพอกิ้งลงมาก็เอาคาถาปักคอตัวเองอะดูดิ แล้วชึบ ชึก
เต็มหัว
แล้วก็มาเจอกับ Red Dragon Red Dragon นี่มีกี่เฟสนะครับมันแบ่งปะแบ่งเหมือนพวกตัวอื่นปะ
สองเฟส
กี่หลอดไม่รู้ผมจำ ยี่สิบหลอดปล่อยคำสาปใส่ใครบางคนแล้วไอ้คนนั้นต้องทำอะไรอ่ะ
วิ่งหนีคือเขาที่โดนอยู่นี่วิ่งหนี
ถ้าเพื่อนเข้าไปใกล้เป็นไร
รอไหม
อุ้ยแต่เจ็บจังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายโอ้ยหลุดได้แล้ว
เอาไป
เฮ้ยตัวคิวได้เทพเทพเทพ กรุณาโจมตีที่หัวของแบ็กดราก้อน เอาดีวะ ไปครับผมไปครับผม อุ้ยเฟล วิ่งเร็ว ตายละ <coughs> อ่าไปอีกเฟสแล้ว เฟสสอง มันจะไปช่วงกี่หลอด เช็คหลอดอ้าว สิบหกหลอดสินะ มังกรเวลาลงพื้นเท่าไหร่มันง่ายจริง อุ้ยเชี่ยกำลังอันติไอ้สัตว์
ไปกูใช่ไหม
แม่งดิแล้วแม่งวิ่งเลยวิ่งหัวหมุน เล่นเหมือนง่าย อุ้ยตายได้ไงวะ เอาตายได้ไงวะ เอางง อะไรอ่ะอยู่ตายเฉยเลยอ่ะ
หลอด
เมื่อกี้โดนอะไรยังไม่รู้เลย
ตาย
อุ้ยเชี่ยโดนครึ่งหลอดเลยเหรอวะ เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยอย่าไปกลัวเลยวะ Magic Sphere มัน สัมผัสโดนพื้นจะระเบิด แล้วไงอะมึงเตือนกูนี่คือต้องการอะไร หลบยังไงตรงเนี้ย
ที่ว่า
อันนี้โดนรับ damage อย่างเดียว
เต็มเต็ม
อันนี้รับ damage อย่างเดียว เน้น
รอดแล้ว
เน้นเทพไว้ก่อน ชิบหาย แทนเฟรมหลอดถูกสร้างขึ้นมาแล้วไง
ลบลบลบ
อ๋อ อุ้ย เราต้องไปตรงลาวาหรือเปล่า ไหนลองไปดูซิอุ้ยชิบหายแล้ว ไอ้นี่ผมทูมานะเว้ยผมเทพทูมานะทำไมโดนครึ่งหลอดวะ ไอ้ทุกคนยิงวีที่รุนแรง
มันมีอ๋อมันต้องโอ้ยออกไม่ได้
ไอ้ผมมีของมาให้ตัววะ
ไม่
ออกไม่ได้
เอาเอา
ไอ้ของ
ไปเอาเรามาวะเนี่ย
ไอ้ของ ไอ้ของนี่คืออะไร
เรียบร้อย
ไม่รู้มันตัวมันบานก็เอาของมาให้ โอ้ยเป็ด ไอ้โคตรสุดอะ สุดสนุก โดยที่ ไม่น่าจะผ่านกันได้ เชี่ย อืมเฟล ระเบิดครับผม เฮ้ยต้องขึ้นไหมเนี่ย ถ้าไม่ขึ้นเป็นไร นั่นไงมาแล้วโอ้แล้วกระโดดนี่แล้วมันเร็วไง
เห็นแต่ละคนกระโดดแล้วแบบเอ้าตก
แล้วไป
เฮ้ยแต่แคทรอดคนเดียวเป็นไงล่ะ
แล้วของมันบวก
ของเรา
movement ไงแล้วมันโอ้โหมันเยี่ยมมาก
ต้องถึงแล้ววะ ที่ผ่านแล้วไปไงต่อวะ ที่ผ่านตายเลย
นี่ก็แบบคิดตาย
เฮ้ยสี่หลอดสี่หลอด
นี่แบบคิดตาย
เอาเกิดมาตายคืออะไร
skill ยังไม่หมด
นี่รีบไปอยู่
โอเค เอ้าอะไรอีกเนี่ย
เออมันความคิดตายนี่นะ
เอ้ยเอาดิบวกบวกก่อนที่เราจะตายมากกว่านี้
โอ้
เฮ้ย สุดยอดอ่ะ ไม่ตายสักตัว
ไม่ใช่เหรอ เราจะเห็นฉากกันสวยงาม
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและ หยาบทำให้ผิวหนังแสบ แล้วมันก็เข้าไปทุกที่
ข้าเกลียดท่าน
มาพูดอย่างนี้กับสาวซิงอย่างฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
เจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือก ข้ารักเจ้า
ไม่รู้จะพูดอย่างไรดี ข้าทำให้ท่านผิดหวัง ข้าไม่ได้ซาบซึ้งในการฝึกสอนของท่านมากนะ ข้าหยิ่งผยอง ต้องยอมรับว่า ความไว้วางใจต่อพวกเขาสั่นคลอน และข้าขออภัย
กูจะนอนศึกษาหาความรู้อยู่แถวเนี้ย
เออ จริงด้วย ฉันโดนแดดไม่ได้นะ ปีที่แล้วไปเที่ยวทูเก้ เจอแดดจัด หูเลยคันยิบยิบเลยเกาไปเกามาดันกลายเป็นติดเชื้อ จากนั้นก็เป็นหนอง ถ้าไม่ระวังนะ หูจะพลอยเป็นน้ำหนวกไปด้วย คงทนไม่ได้แน่เลย เอาหน่อยไหมป้องกันหน่อยไหม
ไม่ทุเรศ
ดีมึงคิดถูกแล้วล่ะ นี่ มองอะไรแล้ว กูรู้ว่ากูทุเรศอะ
อืม
เออเปิดกล่องไหม
เดี๋ยวผมเปิดกล่องโชว์เลยครับเราต้องโชว์ไหนกล่องอะ
เดี๋ยว
น้องๆก็จะเห็น cutscene นะครับที่สวยงาม ที่เห็นได้แบบนี้เพราะว่าโกง นั่นเองยี่สิบเอ็ดนาทีคิดดูดิโคตร เทพอะ เคลียร์ก่อนสี่สิบนาทีนี่ทำได้ไง เปิด อูระ
โอ้โห
อะไรมั่งวะเนี่ย นี่ของมันอยู่ตรงนี้
นี่ไงแดงถึง
เลดดากอน อะไรอะ
เก็บเก็บเอาไว้สร้างของ
อ๋อเอาไว้สร้างของ
กับแหวนด้วย
แหวนเหรอแหวนมีแหวนด้วยเหรอ
ไหนแหวน
ใครได้แหวนใครได้แหวน ไม่รู้อ่ะอยากได้แหวนไม่รู้
เออไม่ได้
ไม่ได้เก็บ
ไหนแหวน
นี่ไงโลกิไงโกงไงตลอดอ่ะ
ไหนอะ โลกีอีกแล้วเหรอตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะ
โลกิแล้วอ่ะ เออนี่ไงแหวน status ดู status แหวน
เรดากอนฮันเตอร์ริง อืมพันเก้าเลยวะ โคตรรุนแรง เชนโดได้เกล็ดมาสามเกล็ด โอเคเยี่ยมมากครับ ดี จี เอ็ม ทุกคน ถ้าไม่ได้คำสั่งเกิดนี่คงไม่ถึงไหน
เย่ บ๊ายบาย
เอาครับจบไปแล้วนะครับกับ Red Dragon ที่ทุกท่านได้เห็นกัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ต้องเมื่อยมือพิมพ์คำสั่งมากขนาดไหน นะครับสำหรับใครที่อยากผ่านนะดูเป็นไกด์ได้นะครับไม่รู้เป็นไกด์ว่าตอนสุดท้ายนี่เกิดอย่างเดียวไม่รู้ไม่รู้ไม่เกิดไม่รู้ท่านะคือตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิด
เจ็บใจตรงที่กระโดดขึ้นเสา
ได้ดูฉาก cutscene ที่ เป็นเนื้อเรื่องของ patch เก้าสิบต่อไปนะครับ patch เก้าสิบจะมีมังกรอะไรต่อไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ กับ Final Destination Team